อาจารย์ขอขึ้นแทนแฟนเก่าครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งลงไปรับรางวัลเยาวชนต้นแบบ โดยท่านพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเลยนะครับท่านมอบหลังเวทีเดี๋ยวจะไปทำพิธีหนึ่งเนาะเดี๋ยวจบเพลงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิขึ้นมาใหม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิขึ้นมาใหม่ เอาเพลงนี้ก่อนครับขึ้นแทนแฟนเก่า อาจารย์ขอขึ้นแทนแฟนเก่าครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งลงไปรับรางวัลเยาวชนต้นแบบ โดยท่านพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเลยนะครับท่านมอบหลังเวทีเดี๋ยวจะไปทำพิธี